อยุธยากับน้ำท่วมแทบจะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กัน จะกี่ปีกี่ปี เราก็มักจะเห็นข่าวของเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อยุธยาอยู่ตลอด บ้างก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆ บ้างก็ท่วมยาวนานเป็น3เดือน4เดือน จนน้ำท่วมแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของชาวอยุธยาไปแล้ว แต่ทำไมปัญหาน้ำท่วมที่ชาวอยุธยาเผชิญอยู่นี้จึงเกิดขึ้นทุกปี แม้ว่าสังคมปัจจุบันจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาท หรือการขุดคลองลัดและสร้างคลองชลประทานหลายแห่ง แต่น้ำท่วมในอยุธยาก็ไม่ห่างหายไป ซึ่งปัญหาน้ำท่วมนี้เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย เช่นสภาพภูมิประเทศ การบริหารจัดการน้ำ และพายุฝนที่เข้ามาในพื้นที่ ซึ่งในเรื่องของสภาพภูมิประเทศ อยุธยานั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมถึงมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา หากเราย้อนไปดูถึงประวัติศาสตร์การสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เราจะเห็นถึงการเป็นสังคมน้ำของชาวอยุธยา ที่ใช้ประโยชน์จากสภาพพื้นที่ทุ่งน้ำท่วม อันเป็นจุดบอดของการตั้งเมือง มาเป็นจุดเด่นในการเสริมการป้องกันของตัวเมืองอยุธยาเอาไว้ โดยในสมัยของพระเจ้าอู่ทองส่งย้ายเมืองจากบริเวณเมืองอโยธยาเดิมเข้ามาอยู่ในบริเวณสามเหลี่ยมอันเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นจึงสั่งให้มีการขุดทางน้ำของแม่น้ำลพบุรีทางเหนือเพิ่มเติม ทำให้อยุธยามีลักษณะเป็นเกาะที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำสามสาย ซึ่งสำหรับผู้คนชาวอโยธยาที่อาศัยอยู่ในตอนนั้น ต่างก็รู้ดีว่าในช่วงน้ำหลาก หรือก็คือหลังเดือน 9 เดือน 10 เป็นต้นมา น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำป่าสัก จะเริ่มเอ่อเข้าท่วมพื้นที่เป็นปกติ หรือว่าง่ายๆครับ พื้นที่อยุธยาเป็นพื้นที่ที่น้ำจะท่วมถึงทุกปี แน่นอนว่าพื้นที่ราบอย่างน้ำท่วม ตัวเกาะเมืองอันเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสองสายก็ไม่เหลือเหมือนกัน แม้ว่าระบบคลองด้านเหนือหรือแม่น้ำลพบุรีจะเป็นแนวกั้นน้ำได้ แต่ถ้ามวลน้ำเหนือเข้ามามาก อยุธยาก็ไม่รอดอยู่ดี แต่นั่นก็ถือเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นนานๆครั้งเท่านั้นครับ แต่พื้นที่ด้านนอกไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่น้ำน้อย เสนา อุทัย มหาราช ทั้งหมดนี้เวลาถึงน้ำหลาก น้ำก็จะเอ่อล้นขึ้นมาจากแม่น้ำเข้าท่วมท้องทุ่งแน่นอน ลักษณะของพื้นที่เหล่านี้จึงกลายเป็นทุ่งรับน้ำ ซึ่งระดับน้ำอาจสูงตั้งแต่หัวเข่าไปจนถึงมิดหัว ประโยชน์ของทุ่งรับน้ำเหล่านี้ที่อยู่โดยรอบเกาะเมืองอยุธยา คือการเป็นปราการสำคัญที่ป้องกันข้าศึกไม่ให้ประชิดเมืองอยุธยาได้ หากนึกภาพไม่ออกนะครับ ให้เรานึกถึงภาพของกองทัพสมัยก่อน ที่ต้องการจะเข้ามาปิดล้อมโจมตีเมืองอยุธยา แต่พวกเขาไม่สามารถปักหลักตั้งค่ายได้ เพราะพื้นที่รอบอยุธยาแปรสภาพกลายเป็นทะเลสาบขนาดย่อมไปหมด จะตั้งค่ายพักแรมก็ไม่ได้ จะเดินทัพต่อก็เป็นอุปสรรค เพราะเหมือนต่อสู้อยู่ในทะเลสาบ กองทัพส่วนมากจึงไม่อาจจะตั้งทัพโจมตีอยุธยาในหน้าน้ำได้ เช่นการศึกระหว่างไทยกับพม่าสมัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ที่มีหลายครั้งที่ทัพพม่าเข้าประชิดเมืองอยุธยา แต่ก็ต้องถอนทัพไปตลอดเมื่อหน้าน้ำมาถึง เพราะเมื่อน้ำมาทัพพม่าก็ไม่สามารถตั้งทัพอยู่ได้ นอกจากมิติในด้านของยุทธศาสตร์แล้วนะครับ อีกมิติที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน คือการเพาะปลูก พื้นที่น้ำท่วมทั้งหมดที่กล่าวมาซ้อนทับกับพื้นที่เพาะปลูก หรือนาข้าวของผู้คนสมัยก่อน แน่นอนว่าหากน้ำท่วมก็จะเพาะปลูกไม่ได้ และชาวอยุธยาจะหาข้าวกินได้ยังไง คำตอบสั้นๆครับ ก็คือ แม้น้ำจะท่วมท้องทุ่งน้ำท่วมเหล่านี้ แต่ทุ่งน้ำท่วมบางส่วนก็ยังสามารถเพาะปลูกข้าวได้อยู่ครับ โดยคนสมัยก่อนจะปลูกข้าวที่มีชื่อว่าข้าวขึ้นน้ำหรือข้าวรีดน้ำ ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่เหมาะกับการเพาะปลูกในพื้นที่ทุ่งน้ำท่วม โดยข้าวเหล่านี้สามารถเติบโตได้ในระดับน้ำที่ลึกตั้งแต่ 1-5 เมตร ซึ่งเพาะปลูกผ่านการทำนาหว่าน หรือก็คือชาวนาแค่เตรียมที่ดินให้พร้อม จากนั้นก็หว่านเมล็ดข้าวลงไปในดิน แล้วก็รอให้ถึงฤดูน้ำมา เมื่อน้ำท่วมทุ่ง ต้นข้าวก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นผลผลิตสำคัญสำหรับการเลี้ยงชาวอยุธยาที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม โดยมีบันทึกเอาไว้ครับ ในบันทึกของชาวต่างชาติหลายคน เช่นบันทึกของลาลูแบร์ที่เข้ามาในสมัยพระนารายณ์ก็ได้เขียนบันทึกไว้ว่า บรรดาที่ดินที่น้ำท่วมนองอยู่นั้น เป็นเนื้อนาที่ดีสำหรับการปลูกข้าว และว่ากันว่า รวงข้าวนั้นย่อมหนีพ้นน้ำเสมอ ถ้าน้ำขึ้นสูง1ฟุตในระยะ 24 ชั่วโมง รวงข้าวก็จะงอกขึ้นถึง1ฟุตในระยะ 24 ชั่วโมงเช่นกัน แต่ถึงแม้จะยืนยันกันอย่างไรว่าอาจเป็นไปได้ ข้าพเจ้าก็ลำบากใจไม่น้อยที่จะเชื่อว่าในท้องทุ่งที่น้ำท่วมเจิ่งไปเช่นนี้ รวงข้าวจะหนีพ้นน้ำได้ทั้งหมด ข้าพเจ้าเชื่อว่าที่ใดที่น้ำท่วมยอดข้าวแล้ว ก็น่าจะทำให้ต้นข้าวเน่าไปเสียมากกว่า นอกจากนี้ ทุ่งน้ำท่วมจึงมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้การติดต่อคมนาคมเป็นไปได้ง่ายขึ้นสำหรับการเดินเรือจากอยุธยาไปยังสุพรรณบุรี หรือจากอยุธยาไปยังลพบุรี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ คือมิติทางด้านประวัติศาสตร์ และการบริหารจัดการของรัฐบาลในตอนนั้น ต่อสภาพพื้นที่ทุ่งน้ำท่วม อันส่งผลต่อลักษณะการใช้ชีวิตของผู้คนในสังคม แน่นอนว่าเมื่อเข้าสู่ยุคสมัยใหม่แล้ว ชีวิตแบบนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป พร้อมๆกับการบริหารจัดการน้ำและการชลประทานที่เกิดขึ้นหลังปี 2500 โดยเฉพาะการสร้างเขื่อนสำคัญ 3 แห่งครับ คือเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ และเขื่อนเจ้าพระยา การสร้างเขื่อนเหล่านี้เปลี่ยนแปลงสภาพวิถีชีวิตของชาวอยุธยาอย่างมาก เพราะจุดประสงค์หลักของการสร้างเขื่อน คือการควบคุมสภาพทุ่งน้ำท่วม ให้กลายมาเป็นพื้นที่เพาะปลูกถาวร ซึ่งก็เห็นผลได้ชัดเจนเมื่อสร้างเขื่อนเสร็จ ภาวะน้ำท่วมซ้ำซากตลอดปีเริ่มลดลง เมื่อทุ่งน้ำท่วมเดิมหายไป กลายเป็นท้องทุ่งรับน้ำ วิถีการใช้ชีวิตและการเพาะปลูกก็มีความเปลี่ยนแปลงไป นาหว่านเริ่มกลายเป็นนาดำที่ให้ผลผลิตดีกว่า ชาวบ้านเริ่มมาตั้งชุมชนกันมากขึ้นในบริเวณริมแม่น้ำน้อย และชุมชนทางฝั่งมหาราช ผักไห่เสนา การสร้างบ้านเรือนและชุมชนเริ่มใช้วิถีชีวิตแบบตะวันตก บ้านเริ่มไม่มีใต้ถุน เป็นบ้านปูนที่เห็นกันในแบบปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าจะมีความพยายามบริหารจัดการน้ำมากขึ้น แต่สภาพภูมิประเทศก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไป สภาพพื้นที่ของอยุธยา โดยเฉพาะฟากริมฝั่งแม่น้ำน้อย ถือได้ว่าเป็นสภาพท้องทุ่งรับน้ำอยู่แล้ว ดังนั้นน้ำจึงจำเป็นที่จะต้องท่วมเข้าท้องทุ่ง หากเกินการรับมือ น้ำก็ท่วมเข้าเขตชุมชน เพราะเป็นที่ลุ่มต่ำ ยิ่งเมื่อฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา กลายเป็นที่ตั้งของฐานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หลายแห่ง เช่นนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ นิคมอุตสาหกรรมไฮเทค นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ทำให้การจัดการน้ำต้องอยู่ในพื้นที่ของฝั่งตะวันตก เพื่อไม่ให้กระทบกับอุตสาหกรรมที่เข้ามาตั้งฐานในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยเหตุนี้ทำให้เวลามวลน้ำมา พื้นที่ที่จะต้องช่วยรับและกระจายน้ำก็คือลุ่มแม่น้ำท่าจีน และลุ่มแม่น้ำน้อย ที่ต้องรับมวลน้ำเหนือที่มา เพราะว่าแม่น้ำเหล่านี้เป็นแม่น้ำที่อยู่ก่อนถึงเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งตามแผนการจัดการน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาแล้ว จะส่งผลทำให้คนในพื้นที่เสนา บางบาล บางไทร กลายเป็นฐานรองรับน้ำที่ถูกผันจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามานั่นเอง ประกอบกับในการบริหารจัดการน้ำ รัฐบาลไม่มีแผนที่จะผันน้ำในการกระจายเข้าสู่อ่าวไทยโดยตรง หรือการขุดคลองลัดจากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นทางด่วนน้ำ เพื่อเพิ่มการระบายน้ำลงทะเลจากอยุธยา แต่กลับกันโครงการของรัฐบาลส่วนมากเป็นการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อลดผลกระทบจากการระบายน้ำไม่ทันในพื้นที่เกาะเมืองอยุธยาซึ่งเมื่อไม่มีทางด่วนในการระบายน้ำลงสู่ทะเลพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำเวลาที่เกิดน้ำท่วมก็คือพื้นที่เขตเสนาบางบาลบางไทรในฐานะพื้นที่ที่ต้องรับมวลน้ำจำนวนมากเอาไว้ ยิ่งเมื่อพื้นที่สามโคกของปทุมธานีกับบริเวณจังหวัดนนทบุรีก็มีแนวกั้นน้ำเป็นของตัวเองก็ยิ่งทำให้การระบายน้ำเป็นไปได้อย่างยากลำบากสภาพของบางบาลบางไทรจึงอยู่ในสถานะของน้ำเข้าง่ายแต่ระบายออกยาก เลยกลายสภาพเป็นอย่างที่เราเห็นข่าวกันในปัจจุบันครับ และยิ่งเมื่อรัฐบาลบริหารจัดการน้ำไม่ดีเจอพายุเข้าหลายลูกระดับน้ำจึงเอ่อล้นจากแม่น้ำท่วมชาวอยุธยามานานหลายเดือนกลายเป็นความเดือดร้อนซ้ำซากที่แก้ไขไม่ตกของชาวอยุธยา ปัญหาเรื่องน้ำท่วมในอยุธยาหากเข้าใจในมุมมองของประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์น้ำท่วมก็คงเป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้ครับ และชีวิตของชาวบ้านก็คงต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของพื้นที่เหล่านั้น แต่ใดๆก็ตามความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมก็สะท้อนถึงความล้มเหลวในการบริหารจัดการน้ำของภาครัฐที่ไม่สามารถบริหารจัดการน้ำได้ดีและปล่อยให้ชาวบ้านในหลายพื้นที่ของอยุธยาต้องเผชิญกับปัญหาที่นานวันจะเดือดร้อนเข้าไปทุกที และนี่ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของที่มาที่ไปว่าทำไมน้ำถึงท่วมอยุธยาอยู่บ่อยครั้ง หากใครมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องแชทด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราวในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ